ไดโนไส สัตว์ล้านปีอะ ไดโนไส ที่มันเป็นสัตว์ล้านปีอะ ไดโนไส ไดโนไส
ใช้เมียงครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบ
สวัสดีครับผมบังหมานและก็พี่ BOMZEED นะครับ
ครับผมผม BOMZEED นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับบังหมาน
เล่นแอร์เหรอเอ้ยแอร์ซ่าครับเอซ่าครับผม
เอ เดี๋ยวจะขึ้นรูปแอปให้ดูเป็นแบบนี้ผมว่าทุกคนจะต้องเคยผ่านกันมาแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับพี่สองคนคือจะมาเล่นเกมแบบว่า
ปั่นคนในปั่นคนในเอซ่า
ผวน ปั่นคนแล้วก็แบบว่าเป็นเกมคำผวนคำนะครับถ้าใครแบบว่าคือการเล่นเกมคือเราจะพูดคำผวนอย่างเดียว คือถ้าคนที่ตอบไม่ถูก แปลงครับเข้าหน้าเลย
แปลงแคร์นะครับแคร์ทุกคนนะครับแคร์ทุกคนที่ตอบผิดนะครับแล้วก็เตะหน้า
บอกเลยครับ คลิปนี้ต้องมีเลอะเทอะกันบ้างนะครับผม ว่าเดี๋ยวเราไปชมกันในแอปกันเลยว่าเราจะปั่นหรือว่าจะป่วนกันขนาดไหนไป โอเคนะครับน้องๆตอนนี้เราก็มาอยู่ในแอป AZAR กันแล้วนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคนแรกนะครับ TikTok กูขอเจอคนไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช้เมียงครับผม
อะไรคะชายเมียง
ขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำตอบ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
จุดโกนแล้วไหมไปแข่งหน้าไหม อันนี้มาผมนะครับต่อจากพี่ BOMZEED นะครับ
อีตาลดุดนะ
เจอคนไทยนะครับ
กูทีเดียวรู้เรื่อง
อิตาลาดุด อิตาลาดุด อิตาลาดุด
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
ตอบทันไอ้สัสมันตอบทันความ
เอาไอ้หมาหลุดไปแล้วปังไอ้เหี้ย ใช่ครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับแต่พี่ตอบช้าไปนิดนึงเต็มหน้าเลยขอบคุณครับผม
เต็มตากูด้วยไอ้สัตว์
อย่ารีบ
คนกะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดาโนใสครับ
อะไรนะ
เดาโนใสเดาโนใสอะ
อะไรกูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเธอ
เดาโนใสเดาโนใส
อะไร บ้าไม่นะ
เดาโนใสมันยากตรงไหนวะ คนบ้านเดียวกับมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ
ไดโนเสาร์ไงรู้จักไหมไดโนเสาร์
เออได้ยินไหมได้ยินไหม
ไดโนเสาร์
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> มันหาตอนที่ผม
ไปก่อนทันทีนะพี่ทันทีนะร้อนหมดแล้ว
โอเคมาเดี๋ยวเรามาคนต่อไปกันเลยกูโดนสองรอบแล้ว สวัสดีครับ อีทตาลดุษครับ อีทตาลดุษ อีทตาลดุษ ฟังดีๆฟังดีๆพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
อีตุลุ
อีทตาลดุษมันคือคำผวนครับผม โอ้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับขอบคุณครับผมที่เข้ามาเล่นเกมด้วยกันนะครับ
2,000 years later.
มาพบกับผมนะครับ โดนไปหนึ่งรอบแล้วครับ ไม่หมด ต่อครับ เดาโนไซ สัตว์ล้านปีอะ
อีหยัง
เดาโนไซ ที่มันเป็นสัตว์ล้านปีอะ เดาโนไซ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวไม่สั่นกันแล้วนะ
โอ้ตอบไม่ถูกอีกแล้วโดนทิมเลยไอ้สัตว์
君の虜になってし
โอ้ครับขอบคุณครับถ้าตอบไม่ถูกอะจะไม่โดนแป้งเลยนะครับ เต็มหัวเลย
君の虜になってしまえば。
แป้งเข้าหู
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แขนก่อน แขนก่อน ฟังดีๆฟังดีๆตั้งใจฟังดีๆแขนก่อน
แขนก่อนขอนแก่น
ไอ้รอดรอดรอด ทำคลิปอยู่ครับผมรอดรอดเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
เกือบโดนแป้งแล้วครับ
เอ้ย ฮะ
ใช่ ใช่ ใช่อะไรอยาก
ใช่ครับอยากรู้
ตึบเลยกูใช้เรื่องอะไรวะ
อะไรนะ
ใช้เรื่องอะไรวะ
ใช่หรือ ใช่หรือ ใช่แล้ว
ไม่เข้าใจครับผม
เขารู้
ฮะ
เอาพอเล่นกลับก็ตอบไม่ถูก
อะไรขอชัดๆอีกหนึ่งที
แค่
พี่ชายหรือถามทีละคำ
ถามทีละคำฟังไม่ทัน
พี่ชายอะไร
พี่ชื่ออะไร
อ๋อเออโหชัยเลื่อมันสำเนียงมันไม่ได้ครับนอนนอน
ใช่อะไรใช่
ชัยเลื่อ
รู้จักแต่คำแบบนี้ครับแขนเป็นฟองเฮ้ย
ไม่ได้ยินอะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยินเลยอะ
แขนเป็นฟองเฮ้ย
ไม่ได้ยิน
เฮ้ย แขนพี่มันเป็นฟอง
ไม่ได้ยินอ่ะ
ปิดหูจะได้ยินบ่หลักห่วย
บักห่านี่แหม่
ครับผมขอบคุณครับไปแล้วนะ
โอเค
ครับผม เอาไล่ด้วย
ผมพลกับผมนะโดนไปสองรอบรอยแป้งยังมีอยู่อีกนะครับ
แต่กูไม่ได้
สวัสดีครับ ชายเมียงครับ
เฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะพี่ชายสุดยอดสุดยอดเกือบโดนแล้วดักรอแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งคำถามครับอีกหนึ่งคำถามครับ ไดโนเสาร์เฮ้ยไม่ใช่กูตอบ
เอาคำอื่นดิ
เออหมอแล้วใช่ไหม
อ๋องั้นเมาแล้วไม่เป็นไรครับพี่
ครับ ครับผมครับเชิญกินต่อให้สนุกนะครับ
ตัดเลยตัดเลย
คนต่อไปนะครับรอดไปหนึ่งเลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แรงเท้าต่อ แรงเท้าต่อ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แรงเท้าต่อ แรงเท้าตอบ
โอ้โหกำลังจะโป้เลยกำลังจะได้เลยแบบ กลางสีล็อตกลางสีล็อต คลิปในโทรศัพท์ไปนาทีครึ่งแล้ว
สวัสดีครับ ไดโนไส
ไม่ใช่
ไดโนไสเฮ้ยมันใช่ดิ
เดาโนใส่ไอ้ควาย
ทำไม สวัสดีครับ เดาโนไส
เฮ้ยรอดรอดรอด
กูโดนอีกแล้ว ขอบคุณครับวันนี้เรามาเล่นสนุกกันนะครับ
เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
เนี่ยแป้งเต็มเลยถ้าตอบผิดกูโดนแป้งเต็มเลย ขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะครับผม ผมกับบังหมานก็ได้ถ่ายเล่นคลิปถ่ายคำผวนใน AZAR เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เละตามสภาพนะครับรอดูในคลิปได้เลย นี่ครับ เศษซากรอบสุดท้ายกะเอาหนักๆไอ้สัตว์ไม่เจอคนดีๆเลย ต้องขอฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับน้องๆหรือใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็จะพยายามตัดให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ฝากติดตามพี่ด้วยนะครับติดตามช่อง BOMZEED ติดตาม Facebook บอมนะครับติดตาม Facebook ไอสัตว์ไม่พูด
อับดุลหวานปลาไหนครับ
ครับผมจะขึ้นลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็รอติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ